ขอบคุณครั
ขอเสียงปรบ
บ
ขอบคุณครับผ
มือดังๆให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ม
ว่าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ๆทั้งคู่ด้วยค่ะ เย้
ครับขอบคุณครั
สวัสดีครับสวัสดีคร
ค่ะ
บ
ับ
นะคะสวัสดีพี่มิวกับพี่ตูนอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกแบบนี้นะคะบทเพลงเมื่อกี้เพราะ
ผม
มันอยู่ในห้องน้ำ
นะคะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมีในเรื่องของการพูดคุยแชร์
ครับ
moment ในเรื่องของความรักกับช่วง Love Talk นั่นเองค่ะตูน
อ่า ได้เลย
เห็นบอกว่าพี่มิวเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับ The Mall Lifestore งามวงวานเลยคือตั้งแต่ที่ยังเป็น
คือแบบคือภาพในหัวผมอะเหมือนแบบอูแวะอูแวะมาตรงนี้เลย
คือเข้าเรื่องเลย ตรงประเด็นเลยว่าจากที่เดอะมอลล์ของเราเนี่ยยังเป็นเดอะมอลล์งามวงวานอยู่จนกระทั่งตอนนี้เป็นเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานแล้ว
ครับ อ่ะใช่ใช่ ครับ
ค่ะเห็นว่าเติบโตมาพร้อมกันคือเป็นช่วงเวลาที่ ยาวนานมากๆเลยกับความผูกพันที่นี่เอ๊ะ พูดอะไรน้องคิดพูดอะไรผิดหรือเปล่า
เออ แปลกๆแล้วใช้คำว่ายาวนานเลย
เขาเรียกว่าเป็นความผูกพันที่ยาวนานเอ๊ะ
ครับผูกพันผูกพันจริงๆผูกพันจริงๆต้องยอมรับว่าผูกพันจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนอนุบาลนะครับ อุ้ย เออแป๊บเดียวเองไม่นานเออ
ย้อนกลับไปแป๊บเดียว
<laughs> อนุบาลผมมาอยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์งาม แล้วคุณสุพร AKA แม่ของผม ก็จะชอบมาเหมือนซูเปอร์ที่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะทิ้งผมไว้ที่แมคโดนัลล์ จริงแล้วผมกับน้องสาวก็คือต้องเล่นกันอยู่สองคนที่แมคโดนัลล์รอมาม่ามารับ เคยมาไหม
เป็นความผูกพันใช่ไหม
เป็นความผูกพัน
ตัดสลับมาครับผมเคยคุยกันว่าเราอาจจะเคยเดินสวนกันที่ห้างแห่งนี้
อุ๊ย
แต่ตอน
ตั้งแต่ประถม
อูแวะอูแวะ
ใช่คือคุณพ่อผมบ้านอยู่ทางรัตนทิเบศเหมือนกัน
ครับ
ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะมาอยู่ แมคโดนัลล์ที่สวนสนุกเหมือนกันแล้วก็ มีขึ้นไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดกันว่าเฮ้ยตอนเด็กๆเราพอเริ่มที่น่าจะเคยเดินสวนกันที่เดอะมอลล์งามวงวาน
เราอาจจะเคยมาแบบ มาเดทกัน ด้วยการวิ่งไล่จับ
เออ
คืออาจ
แล้วเขาเรียนสาธิตจุฬา แล้วจะห่างกันแค่ปีเดียว เออก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตอนสาธิตสามัคคีเคยเจอกันหรือเปล่า
ผมเคยถามว่าเนี่ยก็อยู่วงโยไม่ใช่หรอที่ตอนสาธิตจุฬาผมอยู่วงโยแล้วเวลามีสาธิตสามัคคีอ่ะสาธิตเกษตรเขามาซ้อมสาธิตจุฬา มันจะไม่เจอกันได้ยังไง
เออ
คือเอาเป็นว่ายังไงจะต้องเคยเจอกัน
ผมว่าต้องเคยเดินสวน
ณ moment หนึ่งไม่ที่นะคะเดอะมอลล์งามวงวานซึ่งก็คือเมื่อก่อน
ครับ
ใช่มาวันยากๆอะไรมากลับมาตรงนี้เราก็จะรู้ว่าแบบมันมีพลังงานดีๆรออยู่อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่คุณเคยบอกว่าเราสิ่งที่เรามองหาในความสัมพันธ์แบบโตกันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มองหาความหวือหวาแต่เรามองหาความมั่นคง ความ <laughs> ความสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยครับในความรู้สึก
ก็เป็นในเรื่องของความอุ่นใจ มากกว่าความรุ่มร้อน
ครับ
ในช่วง Puppy Love
ช่วงนี้ก็รุ่มร้อนนะฮะ
อุ๊ย
ข้างนอกร้อนมากประมาณ40กว่าร้อน
โอ้โหเมื่อวานไปงานมาจักรแลจะเปียก
นะ อุ๊ย
ไม่ได้จะเปียกเลยฮะ
ไหล
ไหลแต่
เห็นว่าเมื่อวานเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะคะสำหรับทางคุณมิวแล้วก็คุณตุลเนี่ยสัมภาษณ์กับทาง Mirror Thailand ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยว่า ต้องอยู่ด้วยแล้วสบายใจเหมือนได้กลับบ้านอยากให้แชร์ถึงในเรื่องความสบายใจที่อีกฝ่ายมอบให้กันและกันค่ะ ในมุมของคุณมิวก่อน
เอาเริ่มก่อนเลยกำลังจะโยงว่าเมื่อกี้เขาพูด dialogue นี้มาเลย
อ่า
ไอ้ความแบบความอยู่บ้านคือถ้า ในทางของผมเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเหมือนไม่ว่าเราจะไป ประสบพบเจออะไรมาในแต่ละวันนะครับคือด้วยความที่ แต่ละคนก็จะมีภารกิจของตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองต้องไปทำ มันก็จะมีความหนักหนาบ้างมีความเบาบ้างเจอคนหลากหลายแบบบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ว่าจะ ยังไงพอได้มา คอนเน็กกับเขาก็จะรู้สึกแบบสบายใจมากๆ
ครับก็ของตนรู้สึกว่า เหมือนได้กลับบ้านแล้วก็พอมันเป็นคนสองคนที่ตัดสินใจว่าเราจะพัฒนาความสัมพันธ์ระยะยาวเนี่ยผมว่าเรื่องที่เป็นความอบอุ่นก็เรื่องนึงแต่ว่าอีกเรื่องที่สำคัญมากๆก็คือการรู้จักแบบว่ายอมกันปรับตัว อะไรอย่างเงี้ยครับแบบอย่างสองคนก็อาจจะโตมาคนละแบบแล้วก็มีความคิดที่แบบเหมือนกันไม่เหมือนกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อเรา look into ว่าแบบเราจะอยู่เป็นบ้านกันแล้วเนี่ยการยอมรับแล้วก็ปรับตัวแล้วก็เขาเรียกอะไรเข้าใจ รับฟังอะไรเงี้ยครับเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารักกันยั่งยืน
จริงอันนี้ผมว่าเป็น point ที่น่าสนใจมากคือการแบบการเข้าใจกันครับ คือ understanding มันคือความที่ อย่างที่บอกไปคือทุกคนไปเจอเรื่องราวต่างๆมามากมายทุกคนเปลี่ยนไปในทุกๆวันไม่มีใครที่ไม่เปลี่ยน ทีนี้สุดท้ายแล้วว่าการที่ คนเราเบื่อกันในปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดจากการที่ละเลยกันนี่แหละการที่เราแบบอ่ะฉันไม่ต้องทำความเข้าใจเธอแล้วฉันมี mindset ในหัวว่าเธอเป็นอย่างนี้เธอเป็นอย่างนั้น ผมแค่รู้สึกว่า ไอ้ mindset แบบนี้มันทำลายความสัมพันธ์ครับเพราะว่าไม่มีใครคงเดิมตลอดไป
แต่เรื่อง
ตัว เราเองก็เปลี่ยน
ครับ
ตัวเขาก็เปลี่ยนเราจะทำยังไงทีนี้
เรื่องที่คนคงที่ก็อย่างแบบผมว่าเป็นความใส่ใจซึ่งอันเนี้ยเราให้กันทั้งคู่อย่างก่อนนอนพี่มิวแบบ อย่างช่วงก่อนนอนหลับอยากแบบกินยาวิตามินหรืออะไรเงี้ยครับผมพี่มิวจะรินน้ำมาให้ตุลด้วยอีกแก้วหนึ่ง
อุ้ยไม่อยากมีคนรินน้ำบ้างเลยอ่ะ
ทุกครั้ง ไม่ผมว่ามันน่ารักนะมันเป็นความแบบเฮ้ยเราใส่ใจแม้กระทั่งเรื่อง detail อะ เนี้ย
อุ้ย
ใช่แต่มันเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่าน่ารักมากๆในการแบบทำให้กันอะไรอย่างเงี้ย
สลับกันอะสลับกันดูแลครับ
คุณรู้ไหมคะด้อมมิวตุลเนี่ยรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในปีที่แล้ว มีใครทราบบ้าง ปีที่แล้วมีเหตุการณ์สุดฟินเป็น moment ที่พวกเราทุกคนในที่นี้รวมถึงแฟนคลับเนี่ยยังจำได้ดีที่เป็นช่วงเวลาสุดพิเศษค่ะ moment นะ
บวชเหรอ
ก็คือผมบวชครับ
งอนโป้งนะ
กินน้ำก่อน
ไปบวชที่วัดป่ามา
งอนโป้งอ๋อเป็นอีกหนึ่ง moment ประทับใจนะคะและ
อานาปานสติเยอะมากเลย
ยังมี แต่ยังมีอีกหนึ่ง moment ประทับใจ นะคะสำหรับในเรื่องของความรักกับ moment ณวันแต่งงานค่ะช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่าทั้งคนที่ขอแต่งงาน
ข อ
ว่า moment ณวันที่ขอแต่งงานน้องคริสขอโทษด้วยนะคะพี่ๆจ๋า
อ่า
อยากฟังคนขอก่อนหรือฟังคนถูกขอก่อน
ต้องถามแฟนคลับว่า FC จ๋าอยากฟังคนถูกขอหรือว่าคนขอก่อนดี
หรือว่าเราเล่าพร้อมกันเลยมาสองคน
เป็นยังไงเอาเป็น
นี่ก่อนนี่ก่อนถูกขอก่อนถูกขอก่อน
คุณตุลก่อนเลยค่ะ
คืออันนี้อาจจะแชร์ไปหลายรอบแต่ว่าผมอะไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแล้วผม <laughs> ไม่ได้คาดคิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันเป็นวันที่แบบเป็นวันธรรมดาที่ผมอะไปทำงานเข้าไซต์แล้วก็ตอนบ่ายรู้ว่าจะมีอีเวนต์เปิดตัวเพลงของพี่มิวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ไม่รู้มาก่อนเลยแล้วพอมัน <laughs> แบบได้ใส่ชุดขาวผมก็แบบทำไมชุดวันนี้มันขาวจังแล้วก็แต่ว่าคือว่าเขาคงเซตเป็นธีมอะไรไว้บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สไตลิสต์อยู่ดีก็มาถ่ายรูปมือบอกว่าโอ้ยจิวเวลรี่เยอะมากเลยค่ะถอดให้หมดเลย เขาไปเตรียมกันมาหมดแล้วอะครับเขาอยากให้
คือเราไม่เคยได้เอะใจเลยว่าในวันนั้นจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น
คือเคยคุยกันอยู่แล้วเรื่องนี้ว่าจะแต่งแต่ว่าไม่เคยรู้ว่าจะเป็นวันนั้นแล้วก็ไม่เคยรู้ว่ามันจะมาในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นพอมันแบบมีไฟกระพริบกระพริบปุ๊บเขาคุกเข่าเนี่ยเหมือนหูผมดับอ่ะ แล้วก็แบบภาพตอนเด็กที่เราโตมามันแบบพี่คิดออกป่ะพี่แบบโตขึ้นโตขึ้นแบบเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มัน flashback กลับมาเป็นฉากๆแล้วก็แบบมันถึงวันนี้แล้วเหรอวะมันถึงวันที่แบบเราเคยเห็นในหนังฝรั่งแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
คือปกติเขาเวลาเขาเห็นดูหนังแล้วเห็นซีนนั้นคือจะตาย
แบบ ครับก็รู้สึกแบบรู้สึกแบบประทับใจแบบมันพูดไม่ออกมันแบบ มันเขาตั้งใจมากๆแล้วก็เหมือนเขาก็มาเล่าย้อนว่าเขาเตรียมสิ่งนี้มาครึ่งปีแล้วอะไรเงี้ย
ลอง
ตอนแรกไม่โอ๋ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่นะคะพอโอ๋ปุ๊บน้ำตาเดินแผลนะคะ
ครับ ลอง
แล้วก็สิ่งแรกที่ถามคือบอกแม่ยัง คือเรื่องใหญ่อะ
คือเขาอะเซอร์ไพรส์ตอนที่ผมคุกเข่าขอแต่งงานแต่ผมมาเซอร์ไพรส์ตอนที่เขาพูดว่าขอแม่ยัง แล้วพูดบนเวที คือผมว่ามัน
แล้ว เราตอบว่า
ยัง
อยาก
มัน
แล้วในเรื่องของแง่มุมคนขอแต่งบ้างล่ะคะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการเตรียมการตั้ง6
ครับ
เดือนมาก่อนล่วงหน้าค่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าเล่าย้อนจากที่ moment ที่เขาพูดนะครับผม ก็คืออ่ะเราอยากได้การขอแต่งงาน on stage เพราะว่าตัว ซิงเกิลเนี้ย เพลง Absence ที่ได้ฟังไปเป็นเพลงที่จะถูกใช้ใน วันที่ต้องขอเขาแต่งงาน แปลว่าการที่เราจะปล่อยเพลงนี้ต้องมีเขาอยู่บนเวทีด้วย เพราะว่าจุดประสงค์ในการแต่งเพลงนี้มาเพื่อเขาเลย ทีนี้ก็เลยต้องย้อนกลับไปว่าถ้าเราอยากให้เขาอยู่บนเวที เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ ให้เขาอยู่บนเวทีโดยที่เขาไม่รู้ตัว แล้วก็เลยอ่ะถ้ามุกปกติก็คงแบบเรียนเชิญแขกรับเชิญขึ้นมาสัมภาษณ์บนเวที นี่แบบเอาแขกรับเชิญอะไรดีอ่ะ มันก็เป็นนักแสดงที่อยู่ใน MV แล้วกัน เราก็เลยต้องทำ MV มาเพื่อให้เขาเล่น พอเขาเล่นปุ๊บจะได้มีซีนเชิญ ซึ่ง MV ที่เล่นก็ถูกกำกับโดยการ brief จากเพลง Absence
อะไรอยู่
ไม่มี
มาถึงขั้นนี้แล้วนะคะพอมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยก็ขออนุญาตถามต่อไปเลยละกันค่ะว่าพอหลังจากที่เราตกลงปลงใจกันแล้วเนี่ยเราวาง <laughs> แผนชีวิตคู่หลังจากนี้ อย่างไรบ้างคุณแม่แซวแรงมาก แรงไม่แผ่วเลยคุณแม่นะคะอ่ะเราวางแผนยังไงบ้างคะกับชีวิตคู่หลังจากนี้ค่ะว่าแต่คุณ
คุณแม่โอเคคุณแม่
ตอนที่ คุณแม่รู้ตอนเพื่อนแม่โทรมาบอกเธอเห็นข่าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย
แม่ผมช่วงนี้งานเยอะแล้วแบบไม่ได้จับโทรศัพท์
ตอนนั้นเรา press con กันกี่โมงนะครับ4 โมง4 โมงครึ่ง
4:30
แม่โทรมา2 ทุ่มอะ <laughs> แม่เพิ่งรู้ตอน2 ทุ่ม
แต่แม่ก็ยินดีด้วยครับแม่รู้อยู่แล้ว
ครับครับ
แม่ก็แบบไปมาหาสู่กัน
โอเคครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะเรื่องของการวางแผนชีวิตคู่เราเป็นยังไงบ้างคะในอนาคต
คือปีนี้มันจะเป็นปีที่เรา launch ธุรกิจที่ทำหลายๆอย่างเริ่มจากปีที่แล้วด้วยกันครับมันจะเกิดขึ้นในปีนี้อะไรเงี้ยอย่างคาเฟ่ ที่เราทำด้วยกันมามันก็จะเกิดในเดือนหน้าแล้ว หรือว่า มี One Skin Lab ที่เป็นแบบผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยครับผมก็คาดว่าปีนี้ก็คงลุยงานแล้วก็เดี๋ยวคงวางแผนแต่งจริงๆ อะไรอย่างงี้ไปไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ขอเวลานิดนึง
ใช่ใช่ความจริงยังไม่ได้มีแบบแผนแน่นอนครับว่า
ครับ
วันอะไรยังไงเมื่อไหร่ครับผมก็หลักๆอย่างที่บอกแหละเรื่องทางธุรกิจก็เป็นส่วนหนึ่งที่โฟกัสมากๆ เพราะว่า <laughs> ลงทุนไปเยอะ <laughs> ไม่โฟกัสไม่ได้
แล้วก็ แล้วก็คุย
พร้อมกับลองยกตัวอย่างนะคะในส่วนของการ support อย่างเมื่อกี้น้องคิดเห็นว่าพี่มิวก็จะ support ความรู้สึกของคุณตุลตลอดเลยในทุกๆเรื่อง
ตลอดครับก็ช่วงนี้งานหนักมากๆใช่ไหมผมแบบกำลังจะทำแบบผมกำลังจะต้องเปิดโครงการมันงานก่อสร้างมันเร่งทุกอย่างบางที ผมบ่นกับเขาตลอดว่านอนไม่หลับช่วงนี้ผมมีปัญหานอนยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบมาแบบ ให้เจอกันบ่อยๆแล้วผมมาอยู่กับเขาผมจะนอนได้ดีไงผมจะแบบ หลับสบาย
อุ๊ย เธอคือยาวิเศษ
มันดีจริงๆนะ ผมแบบผมอยู่กับเขาแล้วมันสามารถแบบ
อ๋อ
หลับสบายใจไม่เครียดไม่เก็บไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยมันเขาเป็นสิ่งสำคัญในการ support เรื่องอารมณ์
ผมว่าผมจมูกบานเนี่ยตอนนี้ <laughs> ครับ
แล้วทางพี่ส่วนของความประทับใจที่ทางมีช่วงเวลาไหนที่มันทัชใจเรามากเลย มีช่วง
ครับผมว่าคือทุกๆวันเนี่ยอย่างที่บอกไปก็มีงานต่างๆมากมายหลากหลายแบบมันทำให้เรามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเยอะมากๆแล้วการที่มีเขาอยู่เนี่ยมันเหมือนทำให้เรา ใจเย็นขึ้น แล้วก็มี วิธีคิดอะไรบางอย่างของเขาที่ เหมือนด้วยความที่ผมเป็นคนคิดอะไรคิดเร็วทำเร็วเขาจะมีความแบบไตร่ตรองมากกว่าผมอะไรเงี้ยก็ได้แนวคิดที่ดีจากเขาแต่ว่าหลักๆผมว่าเรื่อง การอยู่ด้วยกันหรือว่าการคอนเน็กกันมากกว่าครับที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนสบายใจตลอดแล้วก็ อย่างพูดตรงๆคืออย่างทีมงานแล้วมันมีความอุ่นใจซึ่งคำนี้มันเป็นคำที่เหมาะมากจริงๆในการอยู่กับเขา
คือประทับใจ มาก กับทุกคือต้องน้องคิดต้องบอกว่า
คือตอนต้องบอกว่าตอนก่อนที่ขึ้นมาเวทีครับผมเหมือนมีพี่ทีมงานเขาก็กังวลว่าคุณพี่ MC เขาจะแบบเหมือนเกรงหรือเปล่าบนเวที
ตื่นเต้น
พี่เขาเมื่อกี้มอง <laughs> มองตลอดเลยอะ เหมือนแบบเหมือนคอย recheck ตลอดก็เป็นกำลังใจที่ดี <laughs> แล้วผมหันไปเจอพี่เขาจ้องตลอดเลย ครับผมแต่ว่าดีมากครับดีมากครับ
น้องคิดไม่กล้าหันมองข้างหลังเลยนะ <laughs> ก็นะคะก่อนที่ค่ะ
ครับ
เริ่มจากใครก่อนดี ได้ยินแว่วๆว่าคุณตุล
คุณตูนครับ ก็ ขอบคุณที่ เป็น แรงผลักดันเป็นกำลังใจ
น้ำตาไหลทางจมูกเหรอ
เป็นความรักที่ดีครับในทุกวันก็ เรา อยากอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตแล้วก็แบบ
โอ
มีอะไรให้ยอมกัน
้
ช่วงนี้ก็แบบ <laughs> ลุยงานกันทั้งคู่
โอ้
ทำอะไรวะเนี่ยทำไมต้องร้องไห้มาวันแรก ก็ครับ ขอให้แบบ อยู่ข้างๆกันแบบนี้ตลอดไปแล้วก็แบบช่วงนี้อย่าขี้โมโหมาก
พี่โมโหตอนไหน ออกจะใจเย็นดุจดั่งสายน้ำ <laughs> โอ โอเอ
โอโอหน่อยโอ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 หน่อยค่ะ
โอเอ
โอ้ แล้วทางพี่มิวล่ะคะมีอะไรอยากจะที่จะโอเอ น้องตุลบ้างนะคะ
<laughs> เธอคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องลง โดนกันซีนไม่ดับเลย แต่ลิขสิทธิ์แล้ว <laughs> ก็อยากจะบอกว่าดีใจครับผม ดีใจมากๆที่ได้มาเจอกัน ก็สัญญาว่าจะตั้งใจดูแลให้ดีที่สุดนะครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ แต่งงานเมื่อไหร่
อุ้ย ว่ายังไงดีคะรอทุกคนเขารอคำตอบอยู่นะ
อันนี้คือคำถามเหรอ
อันนี้คือคำถามที่แอดเพิ่มเข้ามาเลย
ผมหูดับอีกแล้วหูดับอีกแล้ว
พูดอะไรไปแล้ว
นะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆแล้วก็คุณมิวมากๆด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะน้องคิดอยากขอให้พวกเราได้เซลฟี่ร่วมกันสักนิดก็คุณตุลมากๆเลยที่ได้ให้เกียรติมาแชร์
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ในเรื่องของความรักประสบการณ์ความรักของพวกเรานะคะขอบคุณมากคะ
ขอบคุณค่รั
ขอบคุณครับ
บ Happy Valentine นะครับ
เรียนไทยนะครั
Happy Valentine นะครับอย่าลืมไป
บ
หาอะไรทานกับคนรักนะครับ
อุ้ย วันนี้เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานเขามีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะคะ
อ่าใช่
คอนเซปต์ความรัก
ครับ
ก็ไปได้ทุกร้านเพราะว่ามีโปรโมชั่นเยอะจริงๆ <laughs> เอาละค่ะก็สำหรับ FC นะที่กำลังรอคอยอยู่ก็เดี๋ยวสามารถที่จะติดตามได้เอ๊ะมีผลงาน ล่าสุดอยากฝากไหมคะก่อนจากกันไป
แต่งั้นเป็นโปรเจกต์ที่ทำคู่กันก่อนแล้วกันครับผมก็จะมี
ค่ะ
We Are Young Cafe ที่จะเปิดในช่วงมีนา